อ๋อเวลา
ไม่ต้องก็ได้ปะ
ใหญ่อยู่นั่นน่ะ
ก็มันแตกไปมันแตกไปด้วยอะ
เอามีหลายใบด้วยเหรอ
ไม่ไม่ ไม่ทราบว่ามีใบเดียวก็ อาจจะเผลอกลืนไปก่อนหน้านี้ก็ได้แต่ไม่รู้ไง
เหมือนใบคัตเตอร์ครับ ใบคัตเตอร์ทุกที่ร้านเนี่ยเราไปซื้อประจำไหม เราไม่เคยซื้อเขามาก่อนเลย ครั้งแรก
ออกตาม
เลือดออกเลยเนี่ยเลือดออกปากเลยแบบพอกัดปุ๊บเลือดออกพี่ก็ถุยเลยเนี่ยนะ
ถุย ที่แรกก็ยังไม่รู้ลองเคี้ยวอีกกึกหนึ่งดูถึงไอ้นี่
อ๋อ อ๋อนี่คือพี่ไปรอบหลังเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แต่เนี่ยเห็นว่าตามข้าวตามอะไร
อันอันนั้นตามข้าวก็มีเลือดเลยแล้วกินเข้าไป ปากอะพี่
ก็ได้พี่มันเจ็บ
ไม่ใช่แผลที่เรากัดอะข้างซ้ายข้างขวาที่
ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะก่อนหน้าผมมีแผลผมไม่รู้ว่ามันอะไรยังไง
ใหญ่อยู่เนี่ย
ก็ เอาเรื่องอยู่
คมกริบเลย ตอนแรกก็นึกว่ากระดูกเหรอ
ใช่
มันมันมีเยอะกว่านี้ไหม
มันน่าพวกเศษน่าจะมีเยอะกว่านี้
เออ
แต่ผมไม่นี่มาไม่หมด
บาดเยอะไหมพี่
ไม่ไม่ไม่มากครับ
อ๋อ
แต่ไม่มั่นใจว่ากลืนลงไปหรือเปล่าเพราะว่า มันมีแค่กลืนไปบ้างอย่างเพราะว่า
คืนไปบ้างไงแต่มันมันมัน ไม่บาดปากอ่ะ
ก็เลือก
อันนี้ไม่เสร็จใบคัตเตอร์เหรอ
ผมว่ามันน่าจะเป็นพวก
ใบคัตเตอร์ไหม
ใบคัตเตอร์หรือใบมีดใบมีดเครื่องบดไออะไร
มันมันติดมากับหมูหรือติดมากับอะไร
ติดมากับหมู
พี่ลองเล่าว่าเมื่อเช้าพี่ไปซื้อที่ไหนมาพี่
เฮ้ยบอก
ย่านย่านบอกย่านเหรอ
เนี่ยแถวปู่เจ้าเนี่ยฮะ
เออแถวถนนปู่เจ้านะซื้อหมูปิ้งมาพี่พี่ไปซื้อช่วงกี่โมงครับพี่
ใช่ครับ แปดโมงอะ
ตอน ตอนเช้าใช่ไหม
ใช่แปดโมง
เราเราซื้อ
ซื้อ
หมูมากี่ไม้
สองไม้อะ
แล้วก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ใช่
นะครับแล้วแล้ว
กลับมาก็มากิน
กลับมากินที่บ้าน
ใช่
แล้วไงต่อพี่
พอพอมาเคี้ยวไป ไม้ที่สองแล้วแหละใกล้จะหมดแล้วคราวนี้มันมาโดนเหมือนมีกระดูกเงี้ย ก็เลยคายออก
เราเราเคี้ยวตอนแรกก็นึกว่ากระดูกใช่ไหม
ใช่
เหมือนกระดูกเลยพอมันกัดไป
คล้ายๆมันดัง
ก็แก๊กก็แก๊ก
ใช่
นะครับ
สักพักหนึ่งมันแข็งจัดก็เลยลองเอาออกมาดู
ครับ
ถึงรู้ว่าเป็น
แล้วแล้วมันตามปากพี่ไหม
อะไรฮะ
ตามปากไหมบาดมันบาดไหม
เหมือนจะมีบาดอยู่นะแต่เพราะมันมีเลือดอ่ะ
อ๋อเลือดออกเลย
ใช่
ครับ เลือดออกเลยพี่ว่าน่าจะมาที่หมูหรือที่ข้าวเหนียว
ผมว่าน่าจะมาที่หมูนะ
มาจากหมูเลยนะเพราะเพราะเรากัดหมูแล้วมันก็บาดปากเราเลย
ใช่
ครับเบื้องต้นเราเข้าไปที่ร้านเขายังเราติดต่อที่ร้านยัง
ก็เข้าไปติดต่อแล้ว
แล้วเขาว่าไงบ้างครับ
เขาบอก ก็ มีอะไรให้รับผิดชอบไหมบอกไม่เป็นไรอ่ะ
ครับอ๋อเราก็บอกที่ร้านให้เขาเก็บ
ใช่แค่บอกให้เขาเก็บ
จุดนี้แล้วทางร้านเขาบอกไหมว่าน่าจะมาจากที่ไหน
เขาก็บอกไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า เขาจริงๆเขาขอใบมีดไปด้วย
อ๋อเขาขอไปด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเหมือนเขาจะเอาไปตาม ว่ามาจากร้านร้านไหนเพราะว่าเขาก็รับมาเหมือนกัน
อ๋อเขาเขารับมาอีกทีหนึ่ง
ใช่
ลักษณะเป็นหมูบดใช่ไหมพี่
ใช่หมูหมูปิ้งหมูบดอ่ะ
ปิ้งหมูแต่ว่ามันเป็นหมูบดใช่ไหมเหมือนกับบีบๆใช่ไหม
ใช่
มันน่าจะมากับหมูนะ
ใช่
อ๋อครับเบื้องต้นเราก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากแต่ตอนกัดขี้เลือดออก อ๋อ